หนูชื่ออะไรคะ
แบมแบมค่ะ
ชื่อแบมแบมค่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
อาริสค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
คำศิลาค่ะ
อยู่ชั้นอนุบาลใช่ไหมคะ อนุบาลอะไรคะ
3ค่ะ
น้องแบม อายุกี่ขวบคะ
5 ขวบ
5 ขวบใช่ไหมคะ
แล้วทำไมหนูเก่งเกินวัยล่ะคะ
เก่งมากเลยเนาะ จะมาอ่านหนังสือใช่ไหมคะ สิคะ
โรงเรียนลูกช้างใบโบกใบบัว และลูกช้าง หลายเชือกไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ ท้ายหมู่บ้าน ควานโค พ่อ ของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้
ลูก
ลูกช้างฝึก จูงหาง กัน ควานช้าง จูงใบโบกไป ต่อแถว ใบบัว
ใบ
ใบโบก ใช้งวงจับ หาง ช้าง
ขออางอขาง
หาง
ไม่โทร
ข้างหน้า ควาน ช้าง จูงใบ บัว ไป ต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำ ตาม ได้เหมือนฝึก
เมื่อ
เมื่อ ฝึก จบทุก ครั้ง ลูกช้าง ได้กิน กล้วยได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยทำไมหนูเก่งจังเลยคะหนูอยู่ชั้นอนุบาล3แต่หนูมาอ่านหนังสือของชั้นป.1 ได้ ใครเป็นคนสอนเนี่ย หา teacher อะไรคะ
ชื่อแกะ
teacher แกะสิคะ ศิษย์ก็ต้องมีครูสิลูกนะคะ